กู้ฮุยโจหยุดชั่วคราว ปิดเร็วๆ ปิดเร็วๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ให้เราได้คำอธิบายหน่อย วิดีโอถูกตั้งค่าโดยผู้อื่น ปิดไม่ได้ ไม่มีสมอง คุณดึงปลั๊กออกแล้วเหรอ ต้องติดต่อผู้จัดงานก่อนถึงจะทำได้ อะไรนะ ต้องรอให้วิดีโอเล่นจบก่อน ถ้าไม่ใช่เพราะฉันไปเรียนต่างประเทศ ตอนนี้คุณจะมีโอกาสได้ยังไง คนแบบนี้มาเป็นคุณนายกู้ได้ยังไง ดูผู้หญิงคนนี้สิ เป็นผู้หญิงที่เป็นชู้อย่างนี้ยังกล้าทำตัวหยิ่ง ถึงแม้ว่าเจียงหวันเอ๋อจะตีคุณ ก็เป็นเพราะคุณผู้หญิงคนนี้บีบให้ คนหนึ่งอยู่ที่บ้าน เป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าแม่ ฉันไม่ยอมรับคุณเป็นสะใภ้ อย่าถ่ายแล้ว ดันมาเจอแม่ผัวแบบนี้ ขอโทษคุณครูเจียงหวันอันเอ๋อ คุณคนเลว จะขอโทษหรือเปล่า ครอบครัวกู้พ่อลูกนี้ น่ารักจริงๆ ขาดสติ อย่าถ่ายแล้ว เรามาต่อกันเถอะ น่ารำคาญ ยังพาผู้หญิงคนนั้นเข้าบ้านอีก ไร้ยางอาย คุณเฉิน ข่าวใหญ่เลยนะ งานแถลงข่าวของตระกูลกู้เกิดเหตุไม่คาดคิด ครอบครัวกู้ปฏิบัติต่อสะใภ้ไม่ดี ยังไม่เท่าหมูหมา ผู้หญิงคนนั้นยังเป็น หลอกลวงผู้ปกครองนักเรียน ผู้หญิงที่ใครๆก็สามารถมีได้ ทุกคนรีบถ่ายกันเถอะ อย่าถ่ายแล้ว ห้ามถ่ายทั้งหมด คุณกู้ ท่านตั้งใจจะหย่ากับภรรยาหรือ ให้ผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาแทนเหรอ ในวิดีโอ ลูกชายของท่านเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าคุณแม่ ท่านเตรียมที่จะให้ลูกชายจากภรรยาเดิม ให้ผู้หญิงคนนั้นหรือ กรุณาอธิบายให้ชัดเจนหน่อย รปภ. คุณกู้ คุณกู้อย่าเพิ่งไปนะคุณกู้ อย่าไปนะ ความร่วมมือกับตระกูลซูล่ะ ล้มเหลวแล้ว เพราะว่า พูดว่า หัวหน้าตระกูลซูพูดว่า พวกเขาไม่ลงรอยกัน ร่วมมือกับผู้ชายที่นอกใจ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยา คนที่ไม่ซื่อสัตย์เลย จะไม่สามารถทำเรื่องใหญ่ได้ คุณพูดว่าอะไร คุณกูนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันพูด นี่คือคำพูดของคุณซู ถอนการค้นหาที่ร้อนแรง วิดีโอแพร่กระจายมากเกินไป เรากำลังพยายามลบอยู่ แต่ก็ยังลบไม่หมด สวีชิงอย่าละ ให้เธอออกมาชี้แจง คุณนาย คุณนายยังไม่มีข่าว กลุ่มคนไร้ประโยชน์ ไม่สามารถลบการค้นหายอดนิยมได้ หาใครไม่เจอ ทำงานร่วมกันก็ไม่สำเร็จ ฉันต้องการให้พวกคุณมีประโยชน์อะไร ขอโทษครับคุณกู้ขอโทษ ไปให้พ้น ไปให้พ้น ก็คือเธอ ทำลายครอบครัวคนอื่น หลอกลวงสามีของหญิงอื่น ไม่อายเลยจริงๆ ยังแกล้งทำเป็นคนดีและใส่ร้ายภรรยา ช่างเลวร้ายจริงๆ ฉันบอกว่าเธอทำงานยังไง แต่งตัวอย่างโดดเด่น ที่แท้ก็เพื่อหลอกลวงผู้ชาย พวกคุณพูดอะไรมั่วๆ พวกคุณเป็นอะไร ยังกล้าพูดถึงฉัน คุณแกล้งทำเป็นคนดีอะไร คุณคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่เป็นชู้ เรื่องหลอกลวงผู้ปกครอง ทั้งกรุงปักกิ่งรู้กันหมดแล้ว ผู้หญิงที่เป็นชู้ เก็บหน้าตาแบบคนดีของคุณไว้ เก็บมันไว้เถอะ เรื่องที่รู้กันดีเกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นชู้ ได้แพร่กระจายไปแล้ว ฉันไม่ใช่ ฉันไม่มี พวกคุณเงียบซะ ลืมตาของคุณให้กว้างๆดูสิ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้ว คุณเป็นผู้หญิงที่ขาดผู้ชายไม่ได้ ผู้หญิง สวีชิงอยากคือคนที่แท้จริง เธอคือคนที่หลอกลวงกู้ฮุยโจ เธอเป็นผู้หญิงที่เป็นชู้ พวกคุณห้ามพูด ถ้าพูดอีกฉันจะฉีกปากพวกคุณ คุณยังมีท่าทางของการเป็นครูอยู่ไหม รปภ.มาเร็ว พาเธอออกไป ที่นี่คือโรงเรียนอนุบาล ไม่ใช่โรงพยาบาลจิตเวช ฉันคือคุณนายกู้ ฉันจะดูว่าใครกล้าขยับฉัน คุณครูหวานเอ๋อ คุณแม่ ดูสิ คุณดูเธอยังดูอยู่เลย คุณแม่ก็เรียกมาแล้ว ช่างไม่อายจริงๆ ใครคือเจียงหวานเอ๋อ ออกมาที่นี่ นั่นแหละเธอ กล้าหลอกลวงพ่อแม่ของนักเรียนชาย ยังมีจรรยาบรรณของครูอยู่ไหม วันนี้โรงเรียนต้องให้คำตอบกับเรา ไม่อย่างนั้นเราจะให้เด็กๆย้ายออก ถูกต้อง ไม่มีคำตอบ ฉันจะไม่ทำงานแล้ว ไปหาผู้อำนวยการ ปล่อย พวกคุณนี่คือ ผู้อำนวยการ ครั้งนี้โรงเรียนต้องให้เราคำชี้แจง ถ้าไม่ก็ไล่เด็กน้อยคนนี้ออก และเด็กน้อย ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะลาออก ตอนนี้ข้างนอกพูดกันว่า คุณครูของเราเป็นผู้หญิงที่เป็นชู้ นักเรียนเป็นเด็กน้อย นี่มันไม่ใช่โรงเรียนเลย นี่มันไม่ใช่โรงเรียนเลย มันช่างเป็นที่รวมของคนเลวจริงๆ ตอนนี้ฉันออกจากบ้านยังรู้สึกอาย บอกว่าตัวเองทำงานที่นี่แล้ว พวกคุณอย่าพูดจาไม่ดีแบบนี้ ฉันทำผิดอะไร อะไรทำให้คุณไล่ฉันออก คุณหลอกลวงผู้ปกครองชาย แล้วยังเป็นผู้หญิงที่เป็นชู้อีก ตอนนี้มีวิดีโอ ยังคงติดเทรนด์อยู่เลย ในกลุ่มครูมีคนที่น่ารักคนหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีใครรู้สึกสบายใจ เด็กๆเรียนที่นี่ เพียงแค่คิดถึงคนที่น่ารักอย่างคุณ ก่อนหน้านี้ให้กับครอบครัวเรา เด็กเคยเรียนมาแล้ว ฉันรู้สึกขยะแขยง ขยะแขยงจริงๆ สิ่งที่พวกคุณพูด ฉันรู้หมดแล้ว เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ข้างบนให้ความสำคัญมาก ดังนั้นหลังจากการอภิปราย ทางโรงเรียนตัดสินใจเป็นเอกฉันท์ไล่เจียงหวานเอ๋อออก และบังคับให้กู้ชิหมิงออกจากโรงเรียน ฉันคือคุณนายกู้ ฉันจะดูว่าพวกคุณใครกล้าไล่ฉันออก แค่เป็นวิดีโอเท่านั้น แน่นอนว่ามันถูกสังเคราะห์ คุณไม่มีหลักฐาน ฉันไม่ต้องการออกจากโรงเรียน อย่าออกจากโรงเรียน หลักฐาน ที่นี่เต็มไปด้วยจดหมายร้องเรียนเกี่ยวกับคุณ คุณไม่ต้องการหลักฐานเหรอ งั้นคุณก็ดูให้เต็มที่เลย อย่ามองฉันพูดว่าไม่ให้ดู ได้ยินหรือเปล่า อย่ามอง คุณครูหวานเอ๋อ ไปให้พ้น ทั้งหมดเป็นความผิดของคุณ ทั้งหมดเป็นความผิดของคุณและคุณแม่ที่น่ารักของคุณ เป็นพวกคุณทำให้ฉันอับอาย ตอนนี้พวกคุณสองคน ให้พวกคุณออกจากโรงเรียนไป กู้ฮุยโจ ตอนนี้ทุกคนต่างก็รู้เรื่องของเรา ไม่มีใครอยากแต่งงานกับฉัน คุณต้องรับผิดชอบต่อฉันนะ เจียงหวานเอ๋อ ชื่อเสียงของคุณแย่มาก เป็นเพราะคุณหลอกลวงพ่อแม่ของเด็กชาย ผู้หญิงที่เป็นชู้ที่เล่นจนหมดแล้ว ยังอยากเข้าบ้านครอบครัวกู้ของฉันอีกเหรอ คุณยังคิดถึงผู้หญิงที่เป็นชู้นั้นอยู่หรือเปล่า เธอให้ยาหรืออะไรกับคุณ ถ้าพูดถึงฐานะความสามารถและรูปลักษณ์ เธอจะสู้ฉันได้ที่ไหน เจียงหวานเอ๋อ คุณหยุดพูด ฉันจะพูด ในท้องของฉัน ยังตั้งท้องลูกของคุณอยู่ คุณจะพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ลูกสามารถอยู่ได้ แต่ฉันไม่สามารถแต่งงานกับคุณได้ สวีชิงอย่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารัก คุณช่วยเธอแค่ครั้งเดียว เธอก็เข้ามาเกาะคุณ จะเป็นของดีอะไรได้ ทำไมคุณยังสนใจเธออยู่ คิดถึงไม่ลืม เธอ หยุดเถอะ คุณป้า ตอนนี้ในท้องของหวานเอ๋อแต่กำลังตั้งครรภ์ลูกของครอบครัวกู้ ไม่ว่าจะยังไง เธอไม่สามารถทำร้ายเธอได้ แม่ แม่สบายใจได้ รอให้ลูกของเธอคลอด ฉันจะเป็นคนตัดสินใจ ให้กู้ฮุยโจวให้ชื่อกับเธอ แม่ แม่พูดอะไรอยู่ คนที่ฉันจะแต่งงานด้วยในชีวิตนี้ จะมีเพียงสวีฉิงหยา อย่าคิดถึงผู้หญิงคนนั้นอีก เธอจะให้อะไรกับเธอ หลายปีที่ผ่านมา เธอมีส่วนช่วยอะไรกับครอบครัวเรา ไม่ว่าจะยังไง ฉันจะไม่แต่งงานกับเธอ เธอกล้าเหรอ รอให้ลูกในท้องของหวานเอ๋อคลอดออกมา เธอก็ต้องรับด้วย ไม่ต้องก็ต้องแต่งงาน ไม่อย่างนั้น ก็ถือว่าไม่มีแม่คนนี้ คุณป้าสบายใจได้ ฉันจะดูแลเด็กคนนี้อย่างดี และจะดูแลหมิงหมิงอย่างดี เทน้ำให้ฉันหน่อย เย็นขนาดนี้ ถ้าเย็นขนาดนี้ลูกของฉันจะเป็นยังไง เธอนี่เด็กน้อย อยากทำร้ายฉันเหรอ ไม่ใช่ คุณครูหวานเอ๋อ ฉัน เด็กที่เกิดมานั้นโง่ ยังไม่ไปอีกเหรอ เทน้ำให้ฉันหน่อย ร้อนถึง3 คนแล้ว ทำเรื่องเล็กๆแบบนี้ยังทำไม่ได้ เธอนี่โง่จริงๆ จะทำอะไรได้อีก คุณแม่ ฉันเจ็บมาก จะร้องให้ทำไม แม่ของเธอเสียชีวิตไปแล้ว ถูกเผาจนเป็นเถ้าถ่าน กลับมาไม่ได้อีกแล้ว ฉันไม่เชื่อว่าเธอหลอกฉัน เธอเป็นคนเลว เธอนี่เด็กจริงๆ เธอกล้าทำร้ายฉันเหรอ คุณครูหวานเอ๋อ ฉันผิดเอง ปล่อยฉันออกไปเถอะ เธอก็อยู่ในนั้นและคิดทบทวนเถอะ คุณแม่ ช่วยฉันด้วย คุณแม่อยู่ที่ไหน ช่วยฉันด้วย กู้ฮุยโจวทำไมเธอกลับมา กลับมาหาอะไรบางอย่าง เธอทำอะไรมา ฉัน กู้ฮุยโจว ไม่มีอะไรน่าสนใจ กู้ฮุยโจว คุณแม่ช่วยฉันด้วย อืออือมิ่งมิ่งอืออือไปให้พ้น ฉันบอกเธอแล้วนะ ถ้าลูกชายของฉันมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้น ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป กู้ฮุยโจว อย่าไป หมอ ลูกของฉันเป็นยังไงบ้าง เศษแก้วบางชิ้นถูกฝังลึกเกินไป ตอนนี้ไม่สามารถทำความสะอาดได้แล้ว และเสียงของเด็กถูกฉีกขาดอย่างรุนแรง ในช่วงนี้ไม่สามารถพูดได้ และในอนาคตอาจจะไม่สามารถพูดได้ตามปกติ ความเสียหายทางร่างกายยังรักษาได้ง่าย ความเจ็บปวดทางจิตใจอาจจะรักษายากกว่านั้น คุณกู้ ฉันต้องบอกคุณ เด็กคนนี้มีแนวโน้มสูงที่จะเป็นโรคกลัวที่แคบอย่างรุนแรง ที่แคบ โรคกลัว เจียงหวันเอ๋อ กู้ฮุยโจ คุณมาหาฉันแล้ว แล้วเด็กล่ะ เด็กไม่สามารถรักษาได้ แต่เรายังจะมีลูกได้ ถ้าไม่มีแล้วก็ดี ตอนนี้คุณควรจะทันที เดี๋ยวนี้หายไปจากสายตาของฉัน กู้ฮุยโจ ทำไมล่ะ เสียงของเสียงร้องถูกฉีกขาด เศษแก้วฝังอยู่ในร่างกาย ไม่สามารถนำออกมาได้ ตอนนี้ยังเป็นโรคกลัวที่แคบ ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของคุณ กู้ฮุยโจ คุณไม่สามารถทิ้งฉันได้ คุณป้าล่ะ คุณป้าเคยพูดว่า ให้คุณแต่งงานกับฉัน คุณป้า คุณเรียกฉัน คุณมาแล้ว ฉันรู้ว่าคุณจะมาช่วยฉัน ฉันเก็บคุณไว้ เพื่อเด็กในครอบครัวกู้ของฉัน คุณทำแท้งเอง แล้วยังทำให้หลานชายของฉันเดือดร้อน ยังอยากอยู่ในครอบครัวกู้ นี่มันเป็นความคิดที่ไร้สาระจริงๆ ฉันเก็บคุณไว้ เพื่อเด็กในครอบครัวกู้ของฉัน คุณทำแท้งเอง แล้วยังทำให้หลานชายของฉันเดือดร้อน ยังอยากอยู่ในครอบครัวกู้ นี่มันเป็นความคิดที่ไร้สาระจริงๆ นึกถึงความสัมพันธ์เก่า ฉันอนุญาตให้คุณมารักษาตัวที่นี่ รอให้คุณหายดี กลับไปต่างประเทศของคุณซะ ฮุยโจ ฮุยโจ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสวีชิงหย่ายังคงเหมาะสมกว่า ที่จะเป็นสะใภ้ในครอบครัวกู้ อย่างน้อยก็ไม่ทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ ตอนนี้พูดแบบนี้ยังมีประโยชน์ไหม สวีชิงหย่ายังไม่มีเบาะแสเลย คุณกู้ คุณนายมีข่าวแล้ว ที่นี่ที่ไหน คุณตื่นแล้ว คุณคือใคร ขอโทษนะ ฉันคือฟู่เหวิน เป็นฉันที่ช่วยคุณไว้ นี่คือบ้านของฉัน สบายใจได้ คุณปลอดภัยแล้ว ฟู่เหวิน
傅文慈，这就是我的联姻对象。
ขอบคุณที่ช่วยฉัน ระวังหน่อย คุณยังไม่หายดีเลย ไม่มีอะไรฉันคือคู่หมั้นของคุณ การช่วยคุณเป็นสิ่งที่ฉันควรทำ สถานการณ์ของฉัน คุณน่าจะรู้ใช่ไหม รู้ ฉันรู้หมดแล้ว 5 ปีก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการแต่งงาน หนีออกจากบ้าน ผลก็คือเจอคนไม่ดี ทำให้ตัวเองลำบากขนาดนี้ ถ้าคุณไม่ต้องการฉัน ฉันก็เข้าใจ ไม่ ฉันยินดี ขอบคุณที่ช่วยฉัน ฉันควรตอบแทนคุณอย่างไร
报答你。
เป็นแบบนี้ ฉันมีลูกสาวชื่อฟู่หรังรัง เป็นลูกของญาติ
是亲戚家的孩子。
แต่โชคร้าย ครอบครัวของพวกเขาเสียชีวิตเร็ว ดังนั้นฉันจึงรับเธอมาเป็นลูก รังรัง อยากมีแม่มาตลอด ดังนั้นถ้า
如果
คุณยินดีที่จะเป็นแม่ของเธอ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน คุณไม่ยินดีใช่ไหม ไม่จำเป็น ฉันคือคู่หมั้นของคุณ เดิมทีฉันก็ต้องแต่งงานกับคุณ ฉันได้เป็นแม่ที่กำลังจะเป็นของรังๆแล้ว นี่ไม่ถือว่าเป็นการตอบแทน งั้นคุณมาที่บริษัทของฉัน เป็นนักออกแบบเถอะ นักออกแบบ
设计师。